ผมไม่ได้หยิบสีขึ้นมาระบาย เพราะต้องการภาพที่สวยเพื่อเอาไปอวดใคร แต่ผมทำเพราะผมต้องการที่จะฟังว่า ข้างในใจตอนเนี้ยกำลังรู้สึกอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าทำไม แต่ทุกครั้งที่ผมเริ่มระบายสี เวลามันค่อยๆเดินช้าลง เหมือนโลกทั้งใบเงียบลงนิดนึง Mandala เนี่ยเป็นลวดลายที่วนซ้ำ เป็นวงกลมที่ซ้อนกัน ไม่มีจุดเริ่ม แล้วก็ไม่มีจุดจบ มันทำให้ผมนึกถึงชีวิต วันที่ดูจะเหมือนเหมือนเดิม แต่ถ้าเราลองมองดีๆ มันไม่มีวันไหนเลยที่เหมือนกันจริงๆช่วงปีใหม่ หลายคนมักถามตัวเองว่า ปีนี้จะเริ่มอะไรใหม่ดีนะ แต่ระหว่างที่ผมระบายสีอยู่ตรงนี้ ผมกลับรู้สึกว่า บางทีเราไม่จำเป็นต้องเริ่มอะไรใหม่เลยแค่เราได้หยุด แล้วก็มองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า บางทีก็อาจจะเพียงพอแล้ว ทุกวันนี้เนี่ยชีวิตมันเต็มไปด้วยเสียง เสียงแจ้งเตือน เสียงความคาดหวัง เสียงที่คอยบอกกับเราว่า เราควรเป็นแบบไหน ควรทำอะไร ควรไปให้ไกลแค่ไหนจนบางครั้งเสียงเหล่านั้นน่ะ มันทำให้เราไม่ได้ยินเสียงของใจตัวเองเลย การระบายสี Mandala มันไม่ได้พูดอะไรกับผม แต่มันทำให้ผมได้ฟังเสียงตัวเองชัดขึ้น ผมสังเกตตัวเองตอนระบายสี ผมอยากให้สีมันเรียบ อยากให้ระบายสีตรงๆ อยากให้ทุกอย่างออกมาถูกต้อง บ่อยครั้งที่ผมใช้เวลานานกับช่องเล็กๆ เพื่อที่พยายามควบคุมมัน ด้วยความคิดที่ว่าถ้าผมตั้งใจมากพอ ทุกอย่างจะออกมาสมบูรณ์แบบ แต่ความจริงก็คือ สีมันก็มีล้ำออกมาจากเส้นบ้าง น้ำบางทีมันก็จะเปรอะออกไปช่องอื่นบ้าง มือสั่นบ้าง บางช่องมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิด แปลกดีนะ เพราะมันเหมือนกับชีวิตเราเลย ที่เราพยายามวางแผน พยายามควบคุม พยายามไม่ให้พลาด แต่สุดท้าย มันก็มีวันที่สีล้ำออกนอกเส้น พอระบายสีไปเรื่อยๆ ผมเริ่มใจเย็นลง ผมเริ่มรู้สึกว่าเออบางครั้งเราก็ไม่ต้องรีบแก้ไข บางครั้งเราทำพลาดไปบ้างก็ไม่ต้องตกใจ ทำให้ผมเห็นว่า ความผิดพลาดบางอย่าง ไม่จำเป็นต้องรีบจัดการ บางเรื่องเราต้องปล่อยให้มันแห้งก่อน บางเรื่องแค่เราเปลี่ยนมุมมอง มันก็ดูไม่ใช่เรื่องผิดอีกต่อไป ตรงนี้แหละที่ผมเริ่มปรับจังหวะของตัวเอง ไม่พยายามเร่งชีวิต ให้เร็วไปมากเกินไป ไม่บังคับตัวเอง ให้ต้องดีตลอดเวลา ผมเริ่มยอมรับว่า บางวันเราก็เหนื่อย บางวันเราก็สับสน และบางวันเราแค่ต้องการความเงียบ Mandala ไม่ได้สอนให้ผมเก่งขึ้น แต่มันสอนให้ผมอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการพื้นที่บางอย่าง พื้นที่ที่ไม่ต้องมานั่งอธิบายตัวเอง ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องรีบไปไหน สำหรับผม ความสงบไม่ใช่การหนีจากโลก แต่มันคือการที่เราได้กลับมาอยู่กับรากของตัวเอง เหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้ยืนอยู่ได้เพราะกิ่งสวยใบสวย แต่ยืนได้เพราะรากที่มองไม่เห็น จากความรู้สึกนี้ผมก็เลยอยากสร้างพื้นที่หนึ่งขึ้นมา พื้นที่เล็กๆที่เป็นเหมือนสะพาน ให้คุณได้ค่อยๆเดิน เพื่อกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง ผมเรียกมันว่าอยู่ดี อยู่ดีเป็น mini retreat กลุ่มเล็กๆ ที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน เช่นมานั่งระบายสี Mandala ด้วยกัน ฟังเสียงเบาๆ ดมกลิ่นอ่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะมีการทำ E F T Tapping เป็นการเคาะเบาๆ เพื่อการเยียวยาความเครียด จากอาจารย์ที่ได้รับใบประกาศทางด้านการทำ E F T Tapping โดยเฉพาะ จะช่วยทำให้เราค่อยๆคลายสิ่งต่างๆที่เราเคยเก็บไว้ เคยตึงอยู่ในร่างกาย เพราะหลายครั้งเราเก็บความเครียด เก็บความกังวล โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ mini retreat ที่ผมจะจัดเนี่ยครับ เป็น mini retreat เล็กๆ รับเพียงแค่ แปดเก้า คน ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มันเร็วเกินไป หรือเสียงในหัวกำลังดังเกินไป ผมอยากชวนคุณมานั่งเงียบๆด้วยกัน อยู่ดี อาจจะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณ แต่ผมตั้งใจว่า อยากให้สิ่งที่ผมกำลังจะจัดเนี่ย ช่วยให้คุณสามารถกลับมายืนอยู่กับชีวิต ได้อย่างมั่นคงแล้วก็อ่อนโยนมากขึ้น ใครสนใจก็กดดูรายละเอียดข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันครับ